สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีสาวกทูนอาร์มี่ทุกคน และสวัสดีแฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกท่าน พบกับผมเจ้าชายนินิว อัปเดตข่าวสารของทีมนิวคาสเซิลประจำวันพุธที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ข่าววันนี้ เอ็ดดี้ ฮาวส่งแม็กซิแมงฉะเบรนท์ฟอร์ด เมนเดสจัดการตลาดช่วงซัมเมอร์ เบนิเตซทำคุณทูนอาร์มี่ สำหรับสาวกทูนอาร์มี่ทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เอ็ดดี้ ฮาวเตรียมส่งผู้เล่นคนสำคัญอย่างอลันแซงแม็กซิแมง ลงสู้ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ตามรายงานของ The Chronicle ไลอัน เฟรเซอร์ ถูกกำหนดให้เข้ารับการตรวจโรคจากแพทย์ประจำสโมสรในสัปดาห์นี้ หลังจากที่เขาได้รับการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา รายงานฉบับเดียวกันนี้ ก็ได้พูดถึงข้อมูลเชิงบวกเกี่ยวกับอลันแซงแม็กซิแมง โดยลีไลเดอร์ระบุว่าเขาพร้อมลงเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดได้ในวันเสาร์ สำหรับเฟรเซอร์ได้รับการบาดเจ็บหลังจากเขาหยุดการโจมตีของนิโคล่าวลาซิชได้อย่างยอดเยี่ยม ฮาวได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเขาบ่นเกี่ยวกับอาการปวดที่เอ็นร้อยหวายของเขา แต่เขาหวังว่าจะเป็นเพียงแค่ความเหนื่อยล้าหรือตะคริวเท่านั้น The Chronicle ได้บอกอีกว่า ร่างกายของเขาจะไม่สมบูรณ์ถ้าต้องลงเล่นในเกมวันเสาร์กับเบรนท์ฟอร์ด พลังงาน ความหลงใหล ความคิดสร้างสรรค์และความรวดเร็วของเขาจะไม่เหมือนเดิม แม้ว่าสถานการณ์ของเขาจะชัดเจนขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เราต้องดูกันต่อไปว่า จะเห็นเขาในภาพการฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการของสโมสรในวันพฤหัสบดีนี้หรือไม่ โดยเอ็ดดี้ ฮาวจะอัปเดตอาการบาดเจ็บระหว่างการแถลงข่าวในวันศุกร์นี้นะครับ ลูคัส สปอซิโตจากเว็บไซต์ Sport Witness ได้รายงานว่า จอร์จ เมนเดสจะเป็นผู้จัดการในการซื้อขายของนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์ แม็กพายเฝ้าดูฟอร์มการเล่นของนักเตะปอร์โต้เมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อน และตอนนี้เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฐานะหนึ่งในเป้าหมายที่เป็นไปได้ในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึง หนังสือพิมพ์เรคคอร์ดยังนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะวัย 26 ปีรายนี้ว่า เขากำลังเป็นที่สนใจของหลายทีมในตอนนี้ ว่ากันว่าพาวฮิยาไม่มีเอเย่นต์แล้ว สัญญาของเขากับ เปโดร ตาคาวิโนกำลังจะหมดลงและโอกาสในการต่อสัญญาก็หมดลงเช่นกัน หากจำเป็นเขาจะได้รับการสนับสนุนจากจอร์จ เมนเดส เอเย่นต์ชื่อดัง ซึ่งสามารถพาเขามาสู่อังกฤษและสเปนได้ เมื่อพูดถึงจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้สำหรับพาวฮิยาในช่วงฤดูร้อน เรคคอร์ดจำได้ว่า กองกลางรายนี้มีความเชื่อมโยงกับแอตเลติโกมาดริดและนิวคาสเซิล ซึ่งไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในอดีตที่สปอร์ติ้งเรียกร้องมา ในราคา 35 ล้านยูโรกันได้ มาดูข่าวจาก เดอะแม็กกันบ้างครับ เดอะแม็กได้พูดถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมบรูโน่ กิมาไรส์ ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลบรูโน่ กิมาไรส์เป็นหนึ่งใน 5 ผู้เล่นที่นิวคาสเซิลเซ็นสัญญามาเมื่อช่วงตลาดฤดูหนาวที่ผ่านมา เช่นเดียวกับแมตต์ ทาร์เก็ต แดน เบิร์น คริส วูด และคีแรน ทริปเปียร์ ธรรมชาติแล้วบรูโน่ถูกมองว่า เป็นดีลที่น่าตื่นเต้นที่สุด เซ็นสัญญาที่ 35 บวก 6.65 ล้านปอนด์ ที่จะจ่ายในอนาคตขึ้นอยู่กับว่าเขาทำประตูได้มากเพียงใด อย่างไรก็ตามบรูโน่ยังไม่ได้เล่นให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งแตกต่างจากนักเตะอีก 4 รายที่เซ็นมาในช่วงเดือนมกราต่างได้รับโอกาสลงสนามกันบ้างแล้ว เมื่อเขามีชื่อเพียงแค่บนม้านั่งสำรองในเกมที่พบกับเวสต์แฮมเมื่อวันเสาร์ โครนิเคิลได้พาดหัวข่าวน่าอับอายอย่างยิ่งว่า แฟนบอลของนิวคาสเซิลหมดความอดทนกับเอ็ดดี้ ฮาวเนื่องจากบรูโน่ กิมาไรส์ไม่ได้ถูกเลือกให้เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริง เดอะแม็กยังได้นำเสนออีกแต่เป็นคนละช่วงเวลาว่า นักข่าวชื่อดังและแฟนบอลคู่แข่งไม่พอใจที่นิวคาสเซิลเซ็นสัญญากับนักเตะที่พวกเขาต้องการ นิวคาสเซิลได้รับการถกขึ้นมาพูดคุยกันอย่างมากเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคม จริงหรือไม่ที่เจ้าของใหม่ซื้อเพื่อการอยู่รอดบนพรีเมียร์ลีก ถ้าเป็นเช่นนั้นการเซ็นสัญญานักเตะจะถือเป็นความไม่ยุติธรรมสำหรับคนที่ไม่ชอบนิวคาสเซิล สื่อเชื่อมโยงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับผู้เล่นแทบทุกคนที่คิดได้และคิดไม่ได้ นักข่าวผู้เชี่ยวชาญและแฟนบอลคู่แข่งที่อยากเห็นนิวคาสเซิลล้มเหลว เขาอยากให้นิวคาสเซิลซื้อกองหน้าต่างชาติ และนักเตะพรสวรรค์ที่ไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อน ด้วยความหวังว่าพวกเขาจะพิสูจน์ได้ว่าไม่เหมาะสมโดยสิ้นเชิง ไม่สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ล้มเหลวอย่างใหญ่หลวง ทำให้มั่นใจว่าสโมสรของพวกเราจะตกชั้น ศัตรูของสโมสรเหล่านั้นได้รับความเสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อเอ็ดดี้ ฮาวและเจ้าของทีมนิวคาสเซิลเซ็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงจำนวนมาก หลังจากถูกเย้ยหยันเพราะมีแนวรับที่แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีก คุณต้องสร้างความสมดุลระหว่างคนที่คุณต้องการ และคนที่คุณสามารถเซ็นสัญญาได้ การหาผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขา เพื่อทีมจะได้มาอยู่ในกลางตาราง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขาเป็นผู้ทำประตู หรือผู้สร้างสรรค์โอกาส อีกทั้งยังเป็นผู้เล่นแนวรับที่ดีและมีคุณภาพ ทางด้าน The Athletic ได้รายงานว่า นิวคาสเซิลเล็งคว้าตัวสตาร์ลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์หากรอดตกชั้น นิวคาสเซิลตั้งเป้าคว้าตัวโจโกเมส ปราการหลังของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ นักเตะวัย 24 ปีรายนี้ได้สร้างความน่าเกรงขามร่วมกับเวอร์จิล ฟานไดค์เมื่อไม่นานมานี้ อย่างไรก็ตาม เขาต้องดิ้นรนเพื่อลงสนามหลังเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บที่เข่าอย่างรุนแรง เป็นเวลา 15 เดือนมาแล้ว ที่เขาไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในฐานะตัวจริง เขาเพิ่งลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่เอาชนะนอริช 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยที่เขาเล่นเป็นแบ็คขวา และอาจกำลังพิจารณาทางเลือกของตัวเองในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากตกเป็นผู้เล่นสำรองมาเกือบทั้งปี เจมส์ เพียร์ส นักข่าวลิเวอร์พูลเขียนในเว็บไซต์ The Athletic วันนี้ โดยอ้างว่าทั้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าคาดใกล้ได้เซ็นสัญญาเซ็นเตอร์แบ็กรายนี้ เหลือเวลาอีก 2 ปีก่อนที่สัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลง สโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกคาดว่าจะแสดงความสนใจหากลิเวอร์พูลตัดสินใจไม่ต่อสัญญา สิ่งนี้ทำให้ความรู้สึกเหมือนเป็นดีลที่น่าสนใจที่น่าดึงดูดของเอ็ดดี้ ฮาว นิวคาสเซิลยูไนเต็ดชั่งใจซื้อกองหน้าลีล 30 ล้านปอนด์ ขณะที่บรูโน่พบกับเพื่อนร่วมทีมลียงอีกครั้ง โจนาธาน เดวิด กองหน้าทีมชาติแคนาดากำลังมีความสุขกับฤดูกาลอันยอดเยี่ยมของเขา หลังจากทำประตูได้ 16 ประตูจากการลงเล่น 33 นัดให้กับลีลในลีกเอิง ฟอร์มดังกล่าวยังส่งผลให้กับเขาทำผลงานได้ดีในทีมชาติ โดยเดวิดยิงได้ 9 ประตูจากการลงเล่นเพียง 15 นัดให้แคนาดาในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา โจเนส ฟุตเทค สื่อฝรั่งเศสรายงานว่า ฟอร์มของเขาได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิล ลิเวอร์พูล และอาร์เซนอล เชื่อกันว่านิวคาสเซิลพร้อมที่จะจ่ายเงินประมาณ 30 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับเดวิดในช่วงซัมเมอร์นี้ และกองหน้ารายนี้บอกกับเทเลฟุตว่า การย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เขากล่าวว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหากเราได้เห็น การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก มันเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดมากที่สุดในโลก มันเป็นแชมป์ที่ดีมากที่สุดสำหรับเขา ทางด้านราฟาเอล เบนิเตซช่วยนิวคาสเซิลอย่างมาก หลังจากการอนุมัติด้วยเงิน 25 ล้านปอนด์ ย้อนกลับไปในปี 2019 ราฟาเอล เบนิเตซออกจากนิวคาสเซิลเมื่อสัญญาของเขาหมดลง หลังจากการทำงานอย่างหนักภายใต้การบริหารงานทีมของไมค์ แอชลีย์ เขาช่วยให้นิวคาสเซิลกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หลังจากที่พวกเขาตกสู่แชมเปี้ยนชิพ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นผลงานมาจากความล้มเหลวของสตีฟ แมคคาเรน ตอนนี้แม้จากไปหลายปี เบนิเตซก็ได้ช่วยนิวคาสเซิลอีกครั้ง เบนิเตซช่วยนิวคาสเซิลรักษาค่าใช้จ่ายของแมตต์ ทาร์เก็ต ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในทีมแม็กพายนับตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทัพในช่วงเดือนมกราคม นักเตะชาวอังกฤษไม่มีวันออกจากแอสตันวิลล่าหากเบนิเตซไม่อนุมัติทางออกด้วยเงิน 25 ล้านของลูคัส ดินยา ดีนขอออกจากกูดิสันพาร์คและกล่าวหาว่าเบนิเตซทำลายความรักที่สวยงามและความสัมพันธ์อันหวานหอมของเขากับทอฟฟี่ แอสตันวิลล่าจึงเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าว เนื่องจากพวกเขาสามารถเซ็นสัญญากับดินย่าได้สำเร็จ ส่วนนิวคาสเซิลก็ได้รับผลประโยชน์เช่นเดียวกันจากการที่บังคับให้ทาร์เก็ตออกจากวิลล่าพาร์ค และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารที่นำมาฝากกันในเช้านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิป สาวกทูนอาร์มี่ทุกท่านอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดชมทุกข่าวสารที่น่าสนใจของทีมนิวคาสเซิลและข่าวเช้าวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สามารถพบกันใหม่ได้ในข่าวค่ำ สวัสดีครับ